สวัสดีลูกค้าสายรถตู้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มามองภาพมุมนี้กันดูบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับรถตู้เข้าใหม่ หน้ายาวเช่นเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวครับ เลี้ยวต้องระวังนิดนึงนะ กลัวจะโดนเสาไม่ใช่หรอกรถมันยาวนะครับ สวยมากคันนี้นะครับไมล์อย่างที่เห็นเลย 82,000 โล ไมล์เดิมไมล์แท้ครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ สภาพดีครับคันนี้มือเดียวจากหน่วยงานนะครับ มาจากสำนักงานเลยคันนี้นะครับใหม่กริบเลย สวยพร้อมใช้ภายในเบาะวีเรียบร้อยนะครับเบาะหนังนะครับ3แถวนะพลาสตรงบันดิกพลาสติกบันแดดอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับก็หากใครสนใจรายละเอียดสเปคแบบนี้นะขอแค่อย่างเดียวครับอย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะครับเข้าไปดูคลิปเต็มมันก่อนนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดยิบเช่นเดิมนะครับสนใจยังไงนะครับก็อย่าเพิ่งกดออกนะครับไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับผมไปดูกันเลย สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าสายรถตู้มือสองทุกคนทุกท่านหรือว่าสายรถตู้วิ่งทำกินทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมวุฒินะครับอยู่ในบริษัทเพชรยนต์เช่นเดิมแล้วก็วันนี้ผมมีรถตู้เข้าใหม่มานำเสนอลูกค้าครับคันนี้เป็นตัวรถตู้นะครับผม COMMUTER ตัว 2.8 นะครับตัวหน้ายาวนะครับปี 2020 คันนี้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยครับประมาณ 80,000 โลรถมือเดียวจากหน่วยงานนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับก็สภาพดีคัดเกรดเช่นเดิมประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับรับประกันเลยว่าซื้อไปเนี่ยไม่ใช่รถที่เคยเป็นวิ่ง รถตู้วิ่งงานมาก่อนเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้รถตู้วิ่งใช้ในองค์กรนะครับมาจากหน่วยงานนะครับมาจากสำนักงานใหญ่มาเลยนะครับตรงนี้เนี่ยประวัติเนี่ยตรวจสอบเช็คได้เลยนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยซื้อกับสบายใจใช้แบบสบายใจได้เลยนะครับคันนี้เสนอขายราคาอยู่ที่ 1,170,000 บาทนะครับมือเดียวปี 2020 ไมล์ 81,000 โลนะเดี๋ยววันนี้เช่นเดิมครับผมบุตรพยนต์ก็จะพามาเดินรีวิวรถนะครับคันนี้โดยรวมว่าสภาพเป็นอย่างไรทั้งตัวบอดี้นะครับโครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็ออปชั่นที่มีมาต้องบอกว่าคันนี้มีจอกลางมาให้แล้วด้วยนะครับก็ถือว่าครบ นะตัวจอ Android นะครับก็สภาพเนี่ยถือว่าพร้อมใช้แล้วนะครับลูกค้าได้ไปเนี่ยก็สามารถจัดได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับอันดับแรกครับให้ดูมุมที่ด้านล่างก่อนเลยนะครับซ้ายขวานะครับเหลี่ยมสันมุมคมนะครับโค้งลับนะครับโค้งคมต่างๆเนี่ยเดิมๆทุกอย่างทั้งหมดเลยนะส่วนไฟหน้าใส่กริปครับเนี่ยเดินซูมให้เห็นแบบใกล้ๆเลย นะใสสวยกริปแบบนี้เลยนะครับไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ ส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียม นะครับหน้าตาเนี่ยค่อนข้างสวยหล่อมากๆเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาเรียบร้อยนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนแสงสี warm white นะครับทะเบียนจำให้ดีนะครับ5042แล้วโทรหาผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลย นะครับ ส่วนต่อมานะครับด้านในครับด้านข้างครับ อันนี้ผมเอียงให้ดู 45 องศานะครับให้เห็นเฉดสีก็เลยว่าเฉดสีทุกมุมเนี่ยนะครับเสมอกันหมดนะครับไม่มีเหลืองไม่มีด่างหรือว่า สีเนี่ยไม่มีฝั่งใดที่มันเข้มกว่านะครับหรือว่าเอาง่ายๆคือมันไม่เคยทำสีมันนั่นเองนะสีผิวเนี่ยใสๆแน่นอนรับประกันนะครับต่อมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับสเปคเดิมโรงงานเนี่ยก็จะเป็นแม็กกระทะแบบนี้นะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า นะครับสเปคสวยเลยนะครับ235/60 ขอบ 16C นั่นเอง นะครับก็สเปครถตู้ทั่วไปเนาะแก้มยางหนาๆนุ่มๆนะครับกำลังดีนี่ครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเรามีการชั่งนะครับทีมงานตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับเช็คนะครับมากกว่า274รายการนะครับจากบริษัทนอกนะที่มาเช็คให้เรานั่นเองนะครับ คันนี้5ดาวนะครับประวัติสวยซื้อได้แน่นอนนะครับต่อมาด้านในครับแผงประตูนะครับสวยงามสะอาดสีดำแบบนี้ครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยครับ แบบนี้เลยและคอนโซลเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะสภาพคือสวยเลย นะครับใหม่กริปนะครับพลาสติกบังแดดเนี่ยอยู่ครบ นะครับอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลย นะฮะใครหาแบบนี้ไว้ใช้อยู่ก็จัดไปได้เลยนะครับสวยพร้อมใช้ราคาดีครับคันนี้นะครับ1,100,000นะครับ70,000 บาทเท่านั้นนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะไปซื้อใหม่เนี่ยต้องรอนะคุณผู้ชมรอรถต่ำๆเนี่ย7 ถึง 12 เดือนนะสอบถามทีมงานมาให้แล้วนะพอดีเพื่อนอยู่โตโยต้านะครับช่วงนี้หารถยากเหมือนกันนะครับแต่ก็เผื่อใคร ต้องการใช้รถเลยนะครับก็เข้ามานะซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเรารองรับได้หมดทุกอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาสวยงามนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครางน้ำต่างๆข้างบนสวยนะรถเดิมครับ บุหนังข้างบนเรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้าน นะลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วใช้งานได้เลย นะครับยาวๆนะครับ ต่อมาด้านในนะให้ดูเรื่องของตัวเบาะกันนิดนึงครับ เบาะนี่ก็เป็นเบาะ VIP และเรียบร้อยนะครับเป็นเบาะหนังสวยมาก นะครับเป็นเบาะหนัง3แถว นะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่มีเบียดกันแน่นอน นะครับภายในคือกว้างโปร่งโล่งมากๆนะครับมีที่พักเท้านะที่วางของสัมภาระนะครับมีที่วางแก้วน้ำด้านหน้าในชั้นวางเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับก็ถือว่าครบแล้วนะใครจะไปวิ่งงานนะครับรับส่งพนักงานเอาไปวิ่งทัวร์อะไรเนี่ยได้เลยนะต้องการรถแบบที่ยังไม่แต่ง VIP นะครับก็มีให้ นะครับหรือใครต้องการที่เป็นแบบ VIP ก็มีนะแต่ว่าอยู่ราคาประมาณ 1.2 ล้านแต่รู้สึกว่าเหมือนจะติดจองแล้วนะก็เดี๋ยวรอดูเครดิตลูกค้าก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับต่อมาด้านโครงด้านข้างนะครับดูได้เลยเดิมๆทั้งหมด นะสปอตอาร์ค นะครับตามหัวนงหัวน็อตดูนะไม่มีขันไม่มีไขนะ ครับประตูแผงประตูต่างๆเนี่ยเดิมทุกอย่างทั้งหมด นะครับ ต่อมาคุณผู้ชมครับ พาเดินดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างครับ ล้อฝั่งหลังนะครับฝาครอบยังสวยๆอยู่นะครับไม่มีเบียด นะครับและดูท้ายนะคุณผู้ชมท้ายเดิมๆเลยนะหลังก็เป็นโครเมียมแบบนี้ด้วยไฟท้ายเนี่ยใหญ่มากๆนะครับยาวเป็นศอก <laughs> นะครับยาวเป็นศอกเลยนะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมากระจกมองท้ายมีมาครบนะครับโลโก้นะครับ COMMUTER นะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปใกล้ๆให้ดูฮะ ความสะอาดสะอ้านคุณผู้ชมผมซูมไม่เห็นใกล้ๆเห็นไหม นะครับตามซอกตามมุมคือมันสะอาดและดูเม็ดสีนะสวยมาก นะจะเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วมีเหมือนกับมุกกากเพชรของมันหน่อยนะครับสีเดิมของเขา นะใหม่จริงๆนะครับใหม่แล้วสวยมากๆด้วย นะครับกล้องมองหลังนี่ มีมาเรียบร้อยนะครับ เปิดท้ายให้ดูนิดนึงครับ จะเจอกับตัวข้างหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับ4แถวแบบนี้เลย นะครับและที่สำคัญครับนี่ฮะจุดไคลแม็กดูฮะ หัวน็อตยังเดิมๆอยู่เลยนะครับมีแค่ขี้หยากไย่แค่นั้นนะครับ เดิมๆเลยหัวน็อต นะครับ เลี่ยมๆเลยนะชนิดเนี่ยรับประกันได้เลยรถเนี่ยไม่มีการโดนชนท้ายอัดมาอย่างแน่นอนนะครับไม่มีนะและผ้าม่านเนี่ยรอบคันแล้วด้วย นะครับได้ไปก็คือแบบ ใช้ได้เลย นะครับหรือว่าใครอยากจะไปเปลี่ยนนะไปลงล้อแม็กหน่อยก็จบนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยเอาไปวิ่งงานเนี่ยจริงๆบางคนไม่จำเป็นนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับสภาพนี้เนาะเดี๋ยวเรื่องแบตเตอรี่ของเหลวตรงนี้ผมก็ดูแล take care ให้ลูกค้าหมดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ สตาร์ทนิดนึงนะครับภายในก็สวยๆเลยนะครับกุญแจเป็นรีโมท นะครับ เลขไมล์ใช้งาน 80,000 โลเท่านั้น นะครับมาดูนะ เปิดมานะตรงนี้นะ สติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบครับนี่สวยครับปีกเบาะครับ ใช้งานน้อยครับปีกเบาะสวย นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับด้านในนะครับ นี่จอกลางนะครับบลูทูธรองรับแล้วเรียบร้อยนะครับแอร์อนาล็อก นะพัดลมเพดานนะครับเกียร์ออโต้ภายในสวยกริบเลย นะครับบางลงบางแดดมีมาให้ใช้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงครับ นี่ นะสำคัญเลยครับน็อตโครงสร้างครับเดิมครับ ไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับฝาเดิมแท้โตโยต้าเหรียญบาทอยู่ครบสติกเกอร์ทุกอย่างเดิมๆนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับแผ่นเพจเดิมๆครับ นะนอกในต่างๆน็อตแก้มของแก้มข้างเดิมหมดเลย คานหน้านะครับ โอ้โห ครบจบแบบนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะคุณผู้ชมหารถสเปคดีๆแบบนี้อยู่ไว้ใช้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับด้านล่างซ้ายมือนะครับ 091-0272415 นะครับกับตัวรถตู้ Toyota COMMUTER 2.8 นะครับตัวหน้ายาวปี 2020 สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้นะครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลย 091-0272415 วงเล็บนะครับรถตู้ไม่สามารถฟรีดาวน์ได้นะคุณผู้ชมนะทุกแบงค์เลยตอนนี้นะต้องใช้งบดาวน์นะรายละเอียดเท่าไหร่มากน้อยยังไงเดี๋ยวเราพูดคุยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ